เอาละครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมอ่ะก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับผมไปเกี่ยวข้าวกันนะครับก็เห็นมีน้องๆนะครับผมขอมาตามคอมเมนต์นะก็เห็นขอกันมาหลายคลิปแล้วนะครับผมก็เพิ่งไปอ่านเมนต์นะก็เดี๋ยวมาจัดให้เขาหน่อยละกันนะครับคลิปนี้วันนี้เราก็มากับเจ้าวรพจน์การช่างนะครับผมเปลี่ยนแนวบ้างครับผมเปลี่ยนค่ายบ้างนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว 2009 หรือเปล่าเนี่ยนะครับน่าจะใช่นะ นี่ฮะโอ้โหอย่างสวยครับก็เอามาเคาะฝุ่นสักหน่อยครับไม่ได้ขับนานนะทุกคนนะมาเช็ครถหน่อยครับก็เอามาเข้าอู่ครับก็เป็นอู่ของผมเองนะที่อยู่ตรงปั๊มตรงนี้นะฮะทุกคนนะเป็นปั๊มอะไรก็ไม่รู้นะอ่านไม่ออกครับเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะย้ายใส่เทรลเลอร์คันนี้ครับเป็น S700 ครับนี่ S700 นะครับผมสวยๆเลยนะครับผมขายนะครับคันนี้นะ <laughs> เผื่อใครสนนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวจะใช้เป็น10ล้อข้อเกษตร1คันเนาะเอาไว้ไปขนข้าวนะครับก็คือวันนี้เราจะเกี่ยวประมาณ10ไร่เนาะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราย้าย รถเกี่ยวขึ้นเทรลเลอร์ก่อนนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเราไปขยับรถเทรลเลอร์ก่อนลืม เดี๋ยวขยับรถออกก่อนครับพอดีตรงนี้พื้นที่มันไม่เพียงพอนะ นี่ครับ เทรลเลอร์ครับผมเทรลเลอร์ครับ มาทีนี้ เดี๋ยวคันนี้นะครับผมจะใช้ mod Follow Me นะทุกคนนะ โอ้โหเสียงอย่างลั่นเลยว่ะ อันนี้ผมมาเดินระบบไฟใหม่นะทุกคนนะ นี่อย่างสวย <laughs> สวยจัดสวยจัดนะครับคันนี้เป็นรถแจกนะทุกคนนะเป็นรถแจกแต่ว่าผมเอามาทำใหม่ เอามาดัดแปลงนิดหน่อยครับผม ไอ้รถเกี่ยวเนี่ยเขาแบบเขาถอยหลังขึ้นหรือเดินหน้าขึ้นวะ น่าจะถอยหลังขึ้นเนาะ นี่เป็นไงเครื่องฮีโน่รอๆเลย ปึ๊บนี่ฮะ โอ้พอดีเลย โอเคคันนี้มันเก็บลมได้ด้วยนะทุกคนนะ มันเก็บลมตรงไหนวะเดี๋ยวดูก่อน ถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่แถวๆถังน้ำมันหรือเปล่าวะ <laughs> ถ้าเก็บไม่ได้ก็น่าจะไปทั้งแบบนี้แหละ ผมขี้เกียจแล้วเพราะว่าไปถึงหน้างานก็ต้องแบบ เปิดร่มเหมือนเดิมนะเพราะว่าแดดออก ไปเอาบันไดขึ้นก่อน เปิดบันไดครับ ไปครับ มากับฮีโน่ด้วยครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่าครับผม วันนี้เกี่ยว10ไร่ครับวันนี้10ไร่ชิวๆครับ10ไร่10ไร่ครับ ปั๊บชิบหายแล้วรถมา <laughs> โอ้ใจเย็นเด้อลูกพี่เด้อ ไปครับ นี่เดี๋ยวเจอลูกน้องผมครับนี่ลูกน้องผม ตีวงข้ามฟากนะทุกคนนะมันจะถอยตามเราวะน่ะมันจะเอายังไงกับชีวิตวะ <laughs> เอาแล้วรถเก๋งไปแล้ว เอามันจะเอายังไงอ่ะ อันนี้มันวิ่งเลนขวานะครับตรงนี้เหมือนจะมีก่อสร้างถนนหรือเปล่าวะ ต้องวิ่งสวนเลนนะ อ๋อเขาตั้งกลวยไว้ด้วย เอ๊ะมาแล้วเว้ย ไปครับวันนี้รถเกี่ยว1คันกับข้าว10ไร่ครับ มาดูกันว่าจะเสร็จหรือเปล่านะ โอ้ตรงนี้มีสะพานไม้ด้วยว่ะ ทุกคน อันนี้พอดีเลยมีโรงสีอยู่ปากซอยพอดี <laughs> เดี๋ยวเอาข้าวมาเท โอ้พอดีเลยอะ เหมือนรถเกี่ยวผมมันจะ ยื่นออกมาฝั่งขวานะเยอะ เหมือนปากเกี่ยวมันจะแบบไม่สมดุลกับตัวรถหรือเปล่าวะ แล้วก็ช่างมันเถอะนะทุกคนนะ อันนี้คือทางไปนานะก็ตามที่เห็นเลยนะฮะ <laughs> โอ้ลูกน้องเราขับจี้ดากมากเลยว่ะชิบหายแล้วตรงนี้ทางขาดเดี๋ยว เราต้องซ่อมทางก่อน เดี๋ยวเราต้องซ่อมทางตรงนี้ใครมันทำอะไรไว้วะ <laughs> เดี๋ยว ต้องซ่อมถนนก่อนนะครับตรงนี้นะ โอ้โหถนนขาดว่ะ โอเคเรียบร้อยโอ้งานซ่อมถนนนี่ขอให้บอกครับแป๊บเดียว นี่มันข้าวใครเอามาทิ้งไว้วะเนี่ย นี่มาถึงแล้วครับข้าว10 ไร่ครับแปลงไหนวะแปลงโน้นนะทุกคนนะ แปลงโน้นครับ นี่10 ไร่ข้าวกำลังถอกเลย เดี๋ยวเราเอารถไปจอดไว้ที่เถียงแล้วกันนะ เถียงของเราเองแหละ เปิบไอ้นี่ก็ขับรถไม่ดูเลย ขับอย่างเดียวครับ จอดไว้ก่อนจอดไว้ก่อน อ่ะก็เดี๋ยวผมเอารถเกี่ยวลงเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเริ่มเกี่ยวเลย นี่เปิดอุ้มแล้วก็ ลุยกันเลยครับผม ลงทางไหนได้บ้างวะเนี่ยเดี๋ยวไปลงทางโน้นดีกว่าทางโน้นน่าจะลงง่ายกว่า นี่โอ้โหดินเหมือนจะหล่มนิดนึงนะเนี่ย นี่ฮีโน่ครับฮีโน่ เครื่องฮีโน่ทั้งดุนเลย อันนี้เป็นหม้อน้ำคู่ด้วยโอ้โห นี่ครับแปลงนี้นะทุกคนนะ ผมจะเริ่มเกี่ยวไงก่อนวะเนี่ย ไปเดี๋ยวลงเลยแล้วกันนะครับวัยรุ่น ลงเลยนี่ฮะ ผมจะเก็บขอบก่อนนะทุกคนนะ เก็บขอบไปก่อนเลยครับตรงไหนที่มันเกี่ยวยากๆนี่แหละผมจะเอาก่อนเพื่อนเลย เฮ้ยตรงนี้เก็บไม่หมดเว้ย มันเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวไม่ติดเว้ยตรงนี้ อ่ะไม่เป็นไรครับ ตามขอบมันจะเกี่ยวยากนะผมจะข้ามไปเลย เอ้ขับภายในหน่อย ขับภายในง่ายกว่านะ มันเกี่ยวหมดไหมวะนี่ ไอ้ตามขอบมันจะแบบมันอยู่บนคันนานะคนนะมันอยู่บนคันนามันจะเกี่ยวไม่ได้นะ ปากเกี่ยวมันเอาไม่ถึงอ่ะเนี่ยเห็นไหม ข้ามมาก่อนข้ามมาก่อน ปึ๊บนี่ครับ ซิ่งเลยครับทีนี้10 ไร่ชิวๆครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวเสร็จหรือเปล่านะเนี่ย เกี่ยวข้าวไม่หมดเว้ย เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน เกี่ยวข้าวไม่หมดเกี่ยวข้าวไม่หมด ต้องเกี่ยวให้หมด นะฮะเดี๋ยวเขามาจ้างอีกนะ ตามขอบนี่มันเกี่ยวยากนะครับ มันคนละระดับกันนะ เอาละครับทีนี้ทำไมรถเกี่ยวผมมันอืดๆวะเนี่ย เกี่ยวข้าวไม่หมดอีกแล้วไปครับวิ่งยาวๆครับผม ต้องเหมือนจะเกี่ยวไวอย่างนั้นเนี่ย โอ้ตามขอบเหลือเยอะเลยนะครับ ตามขอบมันเกี่ยวไม่ได้นะ ปึ๊บนี่ เอาละครับตอนนี้เก็บขอบได้แล้วทีนี้ เราก็วิ่งยาวเลยครับ ตามขอบก็ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะเอาละครับผมก็เกี่ยวเสร็จแล้วครับ10ไร่นะทุกคนนะ โอ้กว่าจะเสร็จครับผมก็นานนะ <laughs> ก็ได้ข้าว 80% ครับผม ของอุ้มเรานะฮะ ได้1อุ้มพอดีเลยครับโอ้โหอุ้มนี้คือแบบ เก็บข้าวได้เยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยวเอาไปใส่10ล้อกันเอาข้าวไปใส่10ล้อกันดีกว่า นี่เกี่ยวเสร็จพอดีเลยเห็นไหมโอ้โห นะก็ถือว่าเสร็จอยู่นะครับวันนี้นะ เดี๋ยวเอาข้าวใส่10ล้อก่อนครับผม นี่ครับเอาข้าวใส่10ล้อครับผม เรียบร้อยครับผม ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมสำหรับภารกิจเกี่ยวข้าววันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบครับฝากกดไลค์ผมด้วยนะฮะก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ